วิดูน้องใจร้ายนะ
จีน่าไม่เข้าข้างญี่ปุ่นเลยนะ
<laughs> งั้นพี่ปุ่นอาจจะเป็นคนที่ 101 ก็ได้นะคะ
โอเค
ก่อนหน้านี้ค่ะ เราเคยรายงานผลสาวไทยที่ติดอันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกนะคะ 100 Most Beautiful Face ไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราเลยมีผลของหนุ่มๆมาให้ชมกันบ้าง ปีนี้มีหนุ่มไทยติดอันดับถึง 7 คนด้วยกัน เริ่มกันเลยนะคะ ที่หนุ่มหล่อคนแรกอย่างพระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์ค่ะ ที่ติดอันดับ 90 นะคะ เพราะว่าฝีมือการแสดงในละครซ่อนเงารัก จนได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก แถมแฟนๆนะคะยังอินกับความน่ารักของคู่พระนางก๊อตลิชี่ จนมีแฟนคลับมากมายค่ะที่ตามเชียร์และจิ้นคู่นี้จนอยากให้เป็นคู่จริงด้วย
ต่อด้วยพระเอกซุปตามากความสามารถนะครับอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะครับที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้รับความสนใจไปซะหมดเลยนะครับก็คว้าอันดับที่ 80 ไปครองมากันที่พระเอกคนนี้นะครับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ครับชายในฝันของสาวๆหลายคนที่ความฮอตก็ไม่มีตกเลยคว้าอันดับที่ 78 ไปครองได้ครับ อันดับที่ 69 นะครับคือหนุ่มคนนี้ไอดอลหนุ่มขวัญใจแฟนๆชาวไทยอย่างแบมแบม GOT7 นะฮะก็เป็นหนุ่มไทยหนึ่งเดียวในวง GOT7 บอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้ครับที่ต้องบอกว่าฮอตอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
นักแสดงหนุ่มหล่อไฟแรงอย่างวินเมธวินนะคะ หลังแจ้งเกิดจากซีรีส์เพราะเราคู่กันค่ะ ก็ได้ใจแฟนเอเชียไปอย่างล้นหลามนะคะ ติดอันดับที่ 68 นั่นเอง ตามกันมาติดๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้อย่างหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์ค่ะ ที่มีหน้าตาความหล่อเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็ไม่พลาดติดโผที่อันดับที่ 63 ด้วย ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ อย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ค่ะ กับความหล่อแบบครบเครื่องเลยนะ ที่นอกจากจะมีความสามารถที่ล้นแล้วนะคะ ก็ยังเป็นหนุ่มสายฮาปีนี้มาแรงค่ะ ติดอันดับที่ 30 กันเลยทีเดียว ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ